สวัสดีค่ะทุกคนตลาดนัดออนไลน์StyleGSB อยู่กับ พี พี นะคะ วันนี้ พี พี จะพาลงใต้ค่ะ ไปชมข้าวแกงร้านหนึ่งนะคะ อยู่ใต้ต้นหูกวางค่ะ หน้าตาจะน่าทานแค่ไหนมีเมนูอะไรบ้าง ให้ติดตามชม ไปติดตามรับชมได้เลยค่ะ ไปเลยจ้า
สวัสดีค่ะ ร้านข้าวแกงหูกวางค่ะ ลูกค้าจะรู้จักในนามของร้านข้าวแกงพี่หญิงค่ะ อยู่หลังเทศบาลนครหาดใหญ่ ส่วนใหญ่จะชอบแล้วก็ติดใจกันก็จะเป็นแกงส้ม แกงไก่หยวก เอ่อแกงลูกชิ้น แล้วก็พี่หญิงก็มีกับข้าวหลากหลายให้เลือก ส่วนที่จะมีเสริมบ้างก็มีเป็นหมี่กะทิ แล้วก็ข้าวมันแกงไก่ ค่ะ ถ้าลูกค้า แวะเวียนหรือว่าผ่านมาด้านนี้ก็แวะมาได้ค่ะ ช่วงนี้ก็ติดเอ่อ เกี่ยวกับโควิด ลูกค้าอาจจะลดน้อยลง แล้วก็เงียบหน่อย เพราะว่าลูกค้าเอ่อให้นั่งทานที่ร้านไม่ได้ค่ะ ก็ได้ธนาคารออมสินเข้ามาช่วยเหลือในการโปรโมททำให้ ร้านมียอดขายเพิ่มขึ้นมาบ้างค่ะ ขอขอบคุณธนาคารออมสินค่ะที่ให้การช่วยเหลือและสนับสนุนร้านค้าค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับร้านของพี่หญิงนะคะ เมนูน่าทานทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นแกงส้มเอยแกงลูกชิ้นเอย พูดแล้วน้ำลายสอค่ะทุกคนใครอยู่หาดใหญ่นะคะ ก็อย่าลืมแวะเวียนไปชิมได้นะคะ ที่หลังเทศบาลนครหาดใหญ่นะคะ ร้านข้าวแกงหูกวางนั่นเองค่ะทุกคนถ้าอร่อยไม่อร่อยยังไงมาคอมเมนต์บอกพีพีที่ใต้คลิปนี้กันด้วยนะจ๊ะวันนี้พีพีขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม